สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากค่ะกกร.หนุนแจกเงินดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังเป็นการลดต้นทุนพร้อมขอให้รัฐบาลโอนเงินให้ประชาชนก่อนสงกรานต์ แม้ภาคเอกชนโดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.จะเห็นด้วยให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหรือการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับประชาชนเพื่อช่วยกระตุ้นกำลังซื้อและสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่แต่อย่างไรก็ตามหลังจากรัฐบาลยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ว่ายังจะแจกเงินดิจิทัลให้กับคนไทย 56 ล้านคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทด้วยงบประมาณ 5.6 แสนล้านบาทตามที่หาเสียงไว้หรือจะคัดกรองสิทธิ์คนได้รับตามที่หลายๆฝ่ายเสนอเข้ามาเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณและพุ่งเป้ากลุ่มเป้าหมายให้แม่นยำมากขึ้น และขณะเดียวกันยังมีข้อสับสนออกมาเกี่ยวกับไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัลรวมถึงระบบกลางที่จะใช้ดำเนินการอีกจากกรณีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุณหวชิระออกมาระบุว่าโครงการนี้อาจถูกเลื่อนจากเดือนเมษายน 2567 ไปเป็นเดือนกันยายน 2567 แทนเนื่องจากติดปัญหาเรื่องงบประมาณล่าช้าและเชื่อว่า 90% รัฐบาลน่าจะกลับไปใช้แอปเป๋าตังเป็นระบบกลางในการโอนเงินแทนระบบบล็อกเชนหรือซูเปอร์แอปที่รัฐบาลเคยให้ข่าวไว้ ล่าสุดที่ประชุม โดยสนั่นอังอุบลกุลแสดงความเห็นว่ากกร.ยังเห็นด้วยกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกระเป๋าเงินดิจิทัลของรัฐบาลเพราะเชื่อว่าจะช่วยประคับประคองกำลังการซื้อภายในประเทศได้เพียงแต่ยังยืนว่าเพื่อให้โครงการดังกล่าวเกิดประโยชน์มากที่สุดและลดความเสี่ยงในระยะหน้าจากงบประมาณมหาศาลรัฐบาลจึงควรกำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือคัดกรองคนที่ควรจะได้รับเงินดิจิทัลตามที่กกร.เคยเสนอไปแล้วว่าให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางต้องการความช่วยเหลือทางการเงินเท่านั้นทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงเป้าและเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจอย่างแท้จริง และในขณะเดียวกันกกร.ก็ยังขอสนับสนุนให้รัฐบาลใช้ระบบของแอปเป๋าตังธนาคารกรุงไทยที่เคยมีการใช้งานได้ดีเป็นระบบกลางที่มีเสถียรภาพปลอดภัยและประชาชนมีความคุ้นชินอยู่แล้วมีฐานข้อมูลของประชาชนครบถ้วนไปดำเนินการต่อยอดแทนการสร้างระบบบล็อกเชนหรือระบบใหม่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการลงทุนซ้ำซ้อนรวมทั้งช่วยประหยัดระยะเวลาและเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัลที่มีข่าวว่าจะเลื่อนออกไปถึงเดือนกันยายนปี 2567 แทนเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องดูจังหวะของเวลาและความเหมาะสมหลายๆส่วนร่วมด้วยเอกชนก็แนะนำให้รัฐบาลโอนเงินดิจิทัลก่อนสงกรานต์ปี 2567 โดยเห็นว่าหากรัฐบาลสามารถที่จะโอนเงินดิจิทัลให้กับประชาชนได้ทันก่อนเทศกาลสงกรานต์ก็จะเกิดผลดีกับระบบเศรษฐกิจมากกว่าเพื่อให้ประชาชนนำเงินดังกล่าวมาใช้จ่ายในเทศกาลสำคัญๆที่มีบทบาทต่อเศรษฐกิจของไทยทั้งนี้กกร.ยังเห็นสมควรให้ส่งเสริมให้นำเงินดังกล่าวมาซื้อสินค้าที่มีการผลิตในประเทศหรือ Made in Thailand เพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนและต่อเนื่องให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง อีกทั้งจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและศักยภาพของประเทศพร้อมทั้งสอดประสานกับนโยบายเศรษฐกิจอื่นๆเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันกับธุรกิจไทยได้ เช่นเดียวกับความเห็นของเกรียงไกร เธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ได้ระบุว่านอกจากขณะนี้รัฐบาลเดินหน้าออกมาตรการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนได้อย่างดีแล้ว ทั้งการลดค่าไฟค่าพลังงานและค่าน้ำมันซึ่งช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนของประชาชนได้ดีแล้วและช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการภายใต้ความเสี่ยงของสงครามอิสราเอลที่มีโอกาสรุนแรงขึ้นกระทบต่อทิศทางเศรษฐกิจโลกและกระแทกมายังเศรษฐกิจไทยนั้นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนโยบายเงินดิจิตอลก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ เพียงแต่ก็อยากให้รัฐบาลเร่งรัดสรุปรายละเอียดต่างๆเพื่อให้ทันออกมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้ใช้แพลตฟอร์มเก่าแอปเป๋าตังให้เป็นประโยชน์เพื่อไม่ต้องลงทุนใหม่และในขณะเดียวกันการกำหนดพื้นที่และการกำหนดสินค้าให้ใช้จ่ายได้ในแอปอย่างตรงจุดชัดเจนก็จะทำให้การหมุนของเงินหมุนได้ถี่และหลายรอบมากขึ้นควบคู่กับการออกมาตรการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนในขณะที่ส่วนของนโยบายการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำกกร.เห็นว่าเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวประกอบกับต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับสูงและผู้ประกอบการยังอยู่ในช่วงที่ฟื้นตัว จึงควรพิจารณาปรับค่าแรงขั้นต่ำให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ โดยใช้กลไกของคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีของแต่ละจังหวัดเป็นหลัก รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานตามทักษะ เพื่อให้เกิดการเพิ่มรายได้ให้กับแรงงาน ควบคู่ไปกับประสิทธิภาพแรงงาน สรุปแล้วถ้าเราสามารถได้เงินดิจิทัล 10,000 บาททันช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เราคงต้องรอความคืบหน้ากันต่อไป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากค่ะ